สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่เจ็ดเดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสามนะครับ เมื่อเช้านี้ในช่วงเวลาเจ็ดโมงกว่าๆในพื้นที่ลัดกยาใกล้กับเมืองเมียวดีกองกำลังทหารมินลายมีฐานเล็กฐานน้อยอยู่ในพื้นที่เขตเมืองเมียวดี แล้วยิงปืนใหญ่ใส่ฐานทหารเคหรือเคนเดฟที่อยู่เนินดอยฐานนี้ทหารมินลายเคยอยู่มาก่อนนะครับแล้วทหารเคหรือเคนเดฟบุกยึดได้เมื่อเดือนที่แล้วแล้วกองกำลังทหารมินลายยิงปืนใหญ่ใส่ฐานทหารเคเดฟที่เฝ้าอยู่เนินดอยแล้วพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับเขตเมืองเมียวดีต้องวิ่งหนีกันเกิดขึ้นนะครับกองกำลังทหารมินลายใช้ปืนใหญ่ยิงประมาณสามสิบกว่าลูกนะครับแล้วไปตกใส่ตามเนินดอยต่างๆตามภาคพื้นดินกองกำลังทหารมินลายก็เข้ามาอีกเกือบสามร้อยนาย บุกเข้าโจมตีทหารเคเดฟที่เฝ้าอยู่ในฐานเนินดอยกระตองนะครับ ตอนนี้ทหารมินลายทางภาคพื้นดินมีเกือบสามร้อยนายเพื่อจะบุกเข้ายึดฐานของตัวเองคืนนะครับที่เคยเสียไปเมื่อเดือนที่แล้วฐานนี้เป็นฐานใหญ่กองกำลังทหารมินลายต้องการฐานนี้คืนที่อยู่เนินดอยนะครับอาจจะได้เปรียบกว่าแต่เช้าของวันนี้ในช่วงเวลาเจ็ดโมงกว่าๆพยายามจะบุกขึ้นไปยึดฐานขึ้นนะครับก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดในช่วงเวลาเจ็ดโมงจนถึงสิบโมงกว่าๆก็ยังได้ยินเสียงปืนใหญ่กองกำลังทหารมินลายยิงเข้าไปในพื้นที่อยู่นะครับเพื่อจะเข้ายึดฐานขึ้นฐานนี้อยู่เนินดอยกระตองนะครับฐานนี้ก็เป็นฐานใหญ่ถ้าอยู่บนนี้ได้เปรียบกว่าจะเข้าโจมตีก็ยากนะครับถ้าไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์กองกำลังทหารมินลายสามร้อยนายอาจจะสู้กับทหารเคหรือเคนเดียบไม่ได้นะครับตอนนี้ทหารมินลายใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีอย่างหนักเพื่อจะยึดฐานคืนใกล้กับเขตเมืองเมียวดีตามแนวชายแดนของไทยนี่เองนะครับตอนนี้พี่น้องชาวบ้านอพยพหนีกันเข้ามาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนฝนก็ตกหนักเสื้อกันฝนก็ไม่มีตอนนี้ในพื้นที่เขตแนวชายแดนพี่น้องชาวไทยช่วยเหลือชาวกะเหรี่ยงอยู่จำนวนมากนะครับตอนนี้ทหารมิลายใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีอย่างหนักนะครับพี่น้องชาวบ้านไม่รู้จะไปหลบอยู่ที่ไหนต้องอาศัยหนีภัยเข้ามาอยู่ประเทศไทยถึงจะปลอดภัยนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคสกายเมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นที่อยู่ตามฝั่งแม่น้ำชินวินไปตามล่าเรือทหารมินลายเจอจนได้นะครับแล้วเข้ามาในพื้นที่ภาคสกาย เรือทหารมินออนไลน์เข้ามาประมาณสามลำนะครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนที่อยู่ตามฝั่งแม่น้ำชินวินใช้ปืนเล็กปืนน้อยยิงถล่มใส่เรือทหารมินออนไลน์เข้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเข้ามาประมาณแปดลำนะครับตอนนี้เหลืออยู่สามลำกลุ่มปกป้องประชาชนโจมตีอย่างหนักนะครับไม่ยอมให้กองกำลังทหารมินออนไลน์ขนอาวุธอาหารการกินเข้าไปในพื้นที่ภาคสกายนะครับ กองกำลังทหารมินออนไลน์ตอนนี้เรือมีแค่สามลำนะครับเข้ามากันแปดลำอาจจะถูกกลุ่มปกป้องประชาชนยิงจมไปประมาณห้าลำนะครับเรืออยู่สามลำก็ยังเข้ามาในพื้นที่นะครับแต่เมื่อเช้านี้กลุ่มปกป้องประชาชนเจอใส่เรือทหารมินออนไลน์ที่กำลังแล่นมายังแม่น้ำชินวินเข้าไปในพื้นที่ภาคสกายนะครับก็เลยมีการสู้รบกันเกิดขึ้นตอนนี้ทหารมินออนไลน์ยังเข้าไปในพื้นที่ไม่ได้นะครับต้องจอดเทียบท่าอยู่ตามฝั่งแม่น้ำชินวินแล้วยิงปืนใหญ่ตอบโต้ใส่กลุ่มปกป้องประชาชนอยู่ในพื้นที่นะครับกองกำลังทหารมินออนไลน์มีกันประมาณสามสิบนายแต่กลุ่มปกป้องประชาชนมีกันเกือบสี่สิบนาย ในพื้นที่ภาคสกายนี้สงครามอาจจะยืดเยื้อเข้าไปอีกหลายเดือนด้วยกันอาจจะเป็นปีก็ได้นะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินออนไลน์ไม่ยอมคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับทหารมินออนไลน์แถลงข่าวว่ายังมีผู้ก่อการร้ายอยู่ในเมืองต่างๆจะขอต่อเวลาไปอีกหกเดือนออนไลน์ไม่ยอมคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนชาวพม่าได้ง่ายๆนะครับ ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ